สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าที่ช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ต้นมะฮุ่งเนาะ <laughs> บ่แม่นว่าเฮาก็ออกไปต้นมะฮุ่งอยู่ทุกคน ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านเนาะ มื้อนี้เฮาพากันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าอีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นเข้ามา อ่า เฮ็ดอ่าเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาก็เฮ็ดสวนงัวเฮาเนาะก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องงัวเฮาก็ปล่อยเข้าสวนเนาะแล้วก็เพิ่นก็เข้ามาอัน เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนก็คืออ่าสร้างกอไร่พี่น้องสร้างกอไร่อัน อยู่หลังเฮือนหรือว่า หลังบ้านเฮาเองพี่น้องตอนนี้อีพ่อเพิ่นก็สร้าง ได้หลายอันกอเติบเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็สร้างอยู่ในอันห้องน้ำอะไรพี่น้องหลังห้องน้ำเนาะเพราะว่ามันอัน ล่มไปทับกับหลังห้องน้ำแล้วมาเฮ็ดให้สังกะสีห้องน้ำเฮาหา อย่ามันซอดนั่นแหละพี่น้องก็เลยทางออกให้มันแปลนเนาะเพราะว่ามันหกแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่า เฮาบ่ได้ทางแต่เฮิงนั่นแหละเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงพ้นนั่นแหละพี่น้องก็เลยพากันออกไปอยู่ไร่อยู่นาเนาะมันก็เลยหกแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นก็เลย พากันเข้ามาอันสร้างกอไหลเนาะ จ้ะ ก่อนสิไปกันเนาะพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นให้ของขวัญปีใหม่เนาะพี่น้อง สิ่งที่ชาวบิวอยากได้แฮงๆพี่น้องเอ้ยก็ เพิ่นก็ได้ให้ของขวัญเฮาเนาะ เดี๋ยวสบิวก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องว่าแม่นหยังเป็นของขวัญปีใหม่เนาะ อ่าของขวัญปีใหม่สิ้นแรกก็ว่าได้พี่น้อง กะสบิวก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นก็ให้ของขวัญปีใหม่เฮาเป็น อ่าคนแรกเนาะแล้วก็สิ้นแรกพี่น้องก็ดีใจหลายเนาะก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อปีใหม่นี้ก็ให้ทุกคนเนาะอ่า ที่เข้ามาอ่าติดตามสบิวเนาะพี่น้องก็ทุกๆคนนั่นแหละเนาะก็สบิวก็สิอวยพรให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเด้อปีใหม่นี้ก็ให้ ทุกคนมีโชคมีลาภเนาะ ให้เจริญในหน้าที่การงานเด้อสบิวก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจได้พี่น้องเอ้ยที่สบิวก็ ใฝ่ฝันอยากได้มาดนเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิอ่าพาไปเบิ่งเนาะว่าของขวัญอ่าปีใหม่สิ้นแรกแม่นหยังพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็พากันทางอยู่เนาะกะสบิวกะเอาของขวัญให้อีพ่อแล้วเมื่อวานนี้ลืมถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย แบบสารวนมันค่ำมานะสบิวก็ให้เป็นเงินอีพ่อไปแล้วเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไปอันเบิ่งของขวัญสิ้นแรกของสาวบิวเนาะก็คือของขวัญปีใหม่นี่แหละพี่น้องเป็นสิ้นแรกแล้วก็คนแรกที่ให้สาวบิวเนาะพี่น้องเนาะ ปะกะขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสาวบิวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยว่าแม่นอีหยังพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็อยู่หลังบ้านเนาะไอ้ปอกับบ่าวจำพรเพิ่นก็ยังพากันทางอยู่อ่าทางหลังสาวบิวนี่ก็สิได้ลื้อพี่น้องปวกขึ้นแหล้วเนาะมันบ่อ่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินอยู่ลุ่มเฮาบ่ได้เฮ็ดกินในเรือนครัวพี่น้องและอีกอย่างหนึ่งก็ดินมันยังลุบอยู่เนาะเฮายังบ่ทันได้ถมมาแหละขาเฮาลื้อออกแล้วก็ยันเอาดินเข้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าแม่นหยังธรรมศาสตร์งามขนาดพี่น้องเอ้ยอู้อีพ่อก็อยู่เดินตัวนะพุ่นเนาะพากันลื้อออกนี่เลยพี่น้อง ตอนนี้นี่ค่ะอีพ่อทางนะแต่ยังคอกไก่ยังเสียวออกไปจูดอยู่อยู่เดินตัวนั้นพี่น้องเดินเขาเองแล้วอยู่ตัวนั้นก็ได้เนาะตอนนี้หาทางแล้วก็ยังหกอยู่ค่ะเลยพี่น้องใบมันหล่นลงเนาะเพราะว่ามันก็สิใกล้สิช่วงกันใบไม้หล่นนั่นแหละพี่น้องกระตูบอันนี้บางทีก็ม้างไปเฮ็ดคอกงัวเนาะให้งัวอยู่ยามฝนนั่นแหละบางทีก็บ่ได้ม้างพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเป็นหยังพี่น้อง <laughs> บ่แม่นตู้เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะนี่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นของขวัญสิ้นแรกปีใหม่พี่น้องนี่กะสบิวอ่าเอาเป็นโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นโต๊ะไว้นั่งกินข้าวเนาะไว้ให้แขกคนมาอะไรพี่น้องบางทีกาหมู่คู่มาเล่นน้ำก็พอได้มีบ่อนให้เพิ่นนั่งเนาะเพิ่นมาส่งแรงวานนี่พี่น้องเอ้ยจนค่ำแล้วแหละเนาะก็งามเลยพี่น้องสบิวมักมักลวดลายเป็นลายไม้แต่ว่ามันก็สิบ่แม่นไม้แท้พี่น้องมันเป็นปูนเนาะแต่เพิ่นแต้มเป็นลายไม้หั้นนะนี่สุดหนึ่งก็บ่แพงดอกพี่น้องเอ้ยพอพังอยู่เนาะนี่มันมีสี่บ่อนนั่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะงามแฮงอีหลีเพิ่นเฮ็ดเป็นคือต้นไม้นี่แหละพี่น้องนี่แต่สุดท้ายก็บ่แม่นไม้ดอกพี่น้องปูนแต่เพิ่นแต้มเป็นลายไม้เนาะคักอะไรเพิ่นแนะนำให้สบิวเอาสองสุดเพิ่นว่าเอายับเข้าอีกแล้วก็เอาออกมาได้เป็นได้สองสุดเพิ่นว่าเนาะสบิวว่าเออเดี๋ยวบัดเก็บเงินได้อีกสบิวจังสิสั่งให้เพิ่นเอามาอีกสุดหนึ่งพี่น้องเอาไปไว้อยู่เมืองนาเนาะอยู่เมืองนาบ่มีบ่อนนั่งได้จะหน่อยกินปลาน้องใหญ่เนาะพี่น้อง <laughs> ก็ดีใจพี่น้องที่สบิวได้ก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่ให้ของขวัญสิ้นแรกของสบิวเนาะพี่น้องเนาะของขวัญสิ้นแรกปีใหม่อะไรพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อนี่ อีพี่น้อง งามอะไรเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นขนาดเลยทุกคน ตู้อันนี้ ตายไปแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง สดหน่วยหนึ่งแหละ นี่ก็สิเป็นหลังบ้านเฮาก็สีหกหกเนี่ยเด้อพี่น้อง อันนี้หันยังมาทันได้เอาดินมาถมพี่น้องเพราะว่ามันคากระตุมันนี่แหละเนาะ อันนี้ก็สิเป็นดินเก่าพี่น้องดินตั้งแต่ปลูกเฮือนตะบิดพู้นแหละเนาะเฮาบ่ได้ บ่ได้ถมหั้นแหละรถเข้าบ่ได้บัดนี้ ก็เลยสิอันตกแรงพู้นแหละพี่น้องเดือนสามเดือนสี่พู้นแหละเนาะ ให้เพิ่นเอามาถมให้ ประมาณโทหลายรถเติบได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นสิบผู้ประจักษ์ โอ้ บาจำพรเพิ่นทางเนาะ ก็สิพากันจูดเลยพี่น้องมันหกแฮงอีหลีเนาะโอ้ อันนี้เฮือน เก่าแก่ของเฮาตั้งแต่หึงๆนั่นแหละพี่น้อง ซานจนดอกเนาะต่ำลงมือนะ อีพ่อเป็นคน โจมออกอันนี้บาวจำพรเพิ่นเป็นคนทางพี่น้องก้อนนี่แหละหกกว่าหมู่นี่เนาะ โอ้ เบิ่งไงผู้ ใบมันเต็มอยู่อัน อันนะทางห้องน้ำผู้พี่น้อง บาวจำพรเพิ่นทางออก มันมันแตกก็เหยียบทอนะ อันนี้ก็จูดแล้วใบมันนี่หกอะไร ยันงูเนาะพี่น้อง
นั่นมันงูมันมาจะมาต้มสุกโลด
ยาย ตัวสิกินบ่แต่สิต้มให้ตัวกิน โหพี่น้องมัน อัน ยันมันซอดสังกะสีอันนี้แหละนี่แผ่นเชลล่าแผ่นลิชชิ่งมันแผ่นเชลล่า อันนี้ก็
ล่าบ้า
<laughs> ดินมันหมดเต็มพี่น้องนี่เดี๋ยวนี้ชาววิวกะเซียนสิได้ลื้ออัน ขีตะไคร้โตนี่ออกพี่น้อง
เห็ดไปเห็ดกินอยู่ขีดไพ่นะบ่
ลื้อออก เออให้กินอยู่ขีตะไคร้ตัวนะ บดอีพอนั่งพวก
เราย่างขีดไพ่ไปเรื่อยๆนะ
บ่ได้อึดบ่อนขีตะไคร้ไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่คงที่ดอก
ให้กับข้ากองเหลืองบ่ สามสามมือในเฮือนสามเดือนในบ้าน
เพิ่นบัดเพยมาจากไหนเนาะอันนี้ไปพวกผูลงผู้ อีพ่อนะเป็นคนเอามาปลูก ก็เจ้าบ่ได้
หน่อลายจะได้หน่อคนเนาะ
อืมก็เจ้าบ่ได้ให้ปลูกก็ไหลในเฮือนได้พี่น้องเอ้ย มันไหลผู้เจ้าก็เจ้า
ไหลไปใส่
<gasps> มันไหลผู้เจ้านี่
ไหลสิ่งบดีออกผูกก็ไหลทีนะ
แม่นซะบ่
บ่ได้บดีก็ดีไปเฮือน
<laughs> <laughs> สงสัยโตบ่ดีโตไปอยู่มานา มันจำพรบ่ดีแล้วพี่น้องเอ้ยก็ไล่นี่ไล่ไปเพิ่นจะไปอยู่มานาพุ่น เอ้าอีพ่อคือบ่มาถางอันนี้ ขี้คร้านแล้วอีพ่อฮะ นั่งสูบยาเสย <laughs> อีพ่อนั่งสูบยาเสยพี่น้องเอ้ยอันนี้เล่าและทางอันนี้ทางเอาแต่ข้างเดียวหอบบ่แล้วซ้ำ นี่เพิ่นยังพากันทางอยู่พี่น้องเดี๋ยวใหญ่เป็นทางซะก่อนเนาะ นี่นี่ก็ยังบ่ทันได้ถมดินยังบ่ทันได้ถมดินนี่โต ก็หลายเติบได้นี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่าเพิ่น หญ้าเลยเนาะบัดจำพรเพิ่นหญ้าทางเลยพี่น้องเพราะว่ามันออกวิทย์อัน หลังห้องน้ำเลย ว้า จักตอก หักแล้ว บ้องมันยาวพี่น้อง นี่พอละเซียนมัดไปอัน เอาไปไว้ เอาไปไปจูดไปมันแห้งเนาะ เอา เอาคาดมาจูด เอาคาดมาเกาะเกาะนี่ออกพี่น้องใบมันจูดเนาะ มึงดูปีเดียวหนึ่งพี่น้องพวก อันนั้นป้า <laughs> ป้ามันเป็นตุกตุยนะฮะนะ เพาะละมัด มึงดูผู้สังกะสีก็มีแต่ใบไหล เจ้ายังบ่ได้จูดจักเถื่อนะพ่อ
นี่กูกวาดตรงนั้นมันก็เป็น
ป้อนาอลิสเนาะนี่ฮะ ผู้พี่น้อง
กูมือเลย
สบิวย่านอันงูเข้าไปในอันนี้นี่ในปล่องของน้ำนี่นะ มึงดูใบอันนั้นสังกะสีจนเข้าขี้เมียงเบิด แผ่นนี่จนเข้าขี้เมียงพี่น้องก็สิอยากอันทางเนาะผู้ มันคายทางก็ได้พวกแมงมุมก็ยุ่มหลังคา นี่พี่น้องอันนี้สิเอาคาดไปตลาดสิไปซื้อคาดมา อันปลาจูดเบิดพี่น้องเอ้ยสบิวหั่น ถ้าอันเดือนสี่เดือนห้าสิหาอัน อ่ามาม่างซอยพี่น้องแล้วสิเอาดินมาถมมันเพียงให้มันสะอาดสะอ้างอะไรว่าง่ายๆก็ได้พี่น้อง หกแห้งอะไรเนาะสบิวค่ะเวลาอาบน้ำย่านพี่น้องย่านงูเข้าไปในนี้เนาะ ในปล่องอันนี้แหละ ที่เขาห้องน้ำก็บ่มีไผได้เพื่อนในเฮือนนี่คือยังบ่ทันได้ไหลสายไผเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้พากันไหลสายไผในเฮือนนี่ก็คือ เวลาไปหันไปนี่ก็เข้าห้องน้ำก็ใต้ไฟฉายเอาพี่น้องที่ใต้ อ่าโทรศัพท์เอาไฟฉายโทรศัพท์เนาะ อัน มันบ่มีภัยหั้นแหละย้านย้านงูเงี้ยวเขี้ยวกระปอมพี่น้องเอ้ย กะ กะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปที่ว่าพาพี่พาน้องเฮ็ดเวียกเนาะก็ข้อยบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องก็อีพ่อก็บอกจำพรเนาะขึ้นไปทางมันคายเพิ่นพากันหยุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอีพ่อเราก็ยังสิพางต่อไปหั้นแหละก็ยังบ่ทันได้แล้วง่ายอ่าเฮ็ดไปมื้อละน้อยมื้อใดบ่มีเวียกก็เฮ็ดไปพี่น้อง เฮือนตอนนี้ก็ว่าสิพากันม้างหั้นแหละ ตั้งแต่ผู้ใหญ่เพิ่นอัน อ่าซอยตั้งแต่ตะบิดพู้นแหละพี่น้องตั้งแต่สะบิวอันเฮ็ดซ่องตะบิดนั่นแหละมีเพิ่นมาซอยอัน มุงหลังอันหลังกะสีเรือนครัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นซอยหลายอย่างเนาะแต่ว่าในที่นี้แหละมัน มันหกมันเก่าแห้งแล้วพี่น้องมันก็ลุร่วงเป็นธรรมดาเนาะมันหลุดออกหั้นแหละเว้าง่ายๆก็ได้ โอ้ มันก็หกแน่พี่น้อง ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ อ่าให้สบิวเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่สนับสนุนอ่าเบิ่งโฆษณาให้สบิวจนจบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี